เนี่ย ยังไม่ได้ย่างนะ เอ้ย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทอดนะ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ประมาณ เกือบสองกิโลอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ประมาณ สี่ร้อยกว่ากรัมอะครับ หมักแล้ว ใส่เกลือพริกไทยแล้วก็ ใบ โรสแมรี่ครับ เดี๋ยว แล้วก็ เราก็มีเตา จุดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราโหห้าทุ่มนะครับ เนี่ยครับ อากาศตรงนี้ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ เย็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ โรสแมรี่ เดี๋ยวเราไปใส่ตอนกลับด้านไป กลิ่นมันจะ โรสแมรี่กลิ่นมันจะหอมๆ อันนี้เราจะย่างแบบ มีเดียมแรนะครับ โดยการกด มันจะ มันจะมีสูตรก็คือ อันนี้แร คือดิบนะครับ มีเดียมแรคือกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ แล้วก็ ถ้าแข็งประมาณนี้ก็ <coughs> มีเดียม แล้วก็ มีเดียมเวลดันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กลับด้านนะครับ แล้วก็ใส่โรสแมรี่ลงไปครับ ปิดฝาไปครับ ฟังเสียงก็ <laughs> สวัสดีครับ ควัน ดูเลยครับ ชิ้น ชิ้นใหญ่มากครับ อันนี้กระทะไปใหญ่นะครับ เอาละครับ อันนี้จาน อันนี้เราเซตจานไว้ มี มี ฟักทอง มีต้นอ่อน เนี่ยครับ อ่ะ เนี่ย นี่นะ ออก อันนี้แบบ น่าจะผมย่างน่าจะสุกเกินนะ มีเดียมประมาณนี้ มันก็จะมีแบบเลือดชุ่มๆอยู่นะครับ โอเค ประมาณ ผมจะหั่น นี่นะครับ อืม ต้องมีโรยโรยเกลือแบบนี้ไหม แต่ผมไม่ชอบโรยเกลือ ผมไม่ชอบโรยเกลือ แบบแบบเนี้ย ไม่มีนี่ จริง อันนี้ฟักทอง อืม ร่วงพื้นเงาทิ้ง ผักอ่ะ เดี๋ยว ซอสมะเขือเทศ ของโปรดผม คนอื่นไม่กินใส่ซอสไม่เป็นไรครับผมชอบกินซอสมะเขือเทศ โฆษณาให้เขาไปเนี่ยซอสมะเขือเทศเนี่ยภูเขาทองนะ ใช้มาประมาณห้าสิบหกสิบขวดแล้ว โอ้ย เยอะๆเลยนะ อืม อืม ให้ดูครับ เดี๋ยว เนี่ย พี่คิดว่าแมนยูจะขึ้นจ่าฝูงไหมครับ ถ้าชนะอีกสักประมาณสี่ห้านัดอะคอยพอได้ลุ้นหน่อยนะ อืม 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 <laughs> อืม คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ <laughs> ใช่ครับ อืม นะครับ โอ้ควันควันนี่ควันควันนี่เห็นไหมเห็นควันไหมเห็นควันไหม ร้อนๆเลยนะครับ ครับ ควันเลยอะ ซอสมะเขือเทศนะครับ อืม ลำพูนสิบสี่องศา เยี่ยมครับ ปทุมสิบเจ็ดองศา อ่ะที่ไหนกี่องศาบ้าง อืม nike nike ที่มันออกใหม่คู่ละหมื่นบาท น่าจะเป็นรุ่นที่เอ็มบัปเป้ใส่นะครับ เอ็มบัปเป้ใส่ รุ่น พิเศษ อืม คือกินเห็ด อืม เห็ดซ่อนอยู่ข้างใน มีเห็ด เห็ด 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 ตาตา อืม เราจะหั่น เราจะหั่นส่วนที่เป็น ที่เป็นมันออกไป เพราะมันแข็งมาก ครับ Alright อืม ชึบชึบชึบอืมอืม อืมครับ ย่างแบบพอดี ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม ทำไมมิซูโน่ เรบูล่าต้องมีส่วนนูนขึ้นมาครับ เขาไว้ช่วยในการสัมผัสบอลครับ อืม อืม ฟักทอง ใกล้หมดละ เนื้อชิ้นมันเริ่มเลยนะเมื่อกี้ ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จะเห็นว่าเนื้อมันชิ้นใหญ่มาก อืม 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 เอสบอกว่าผมติดตามช่องพี่ได้หนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอสบอกว่าถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาดู จะสงสัยว่าทำไมสเต็กมันเลือดสาดนะครับ อ๋อ ผมใส่ซอสมะเขือเทศครับ ถ้าคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าแปลกใจว่าผมไม่ได้ย่างแบบ ผมไม่ได้ย่างแบบแรนะครับ ผมคือผมใส่ซอสมะเขือเทศครับ มันอร่อย อืม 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 มันจะมีบางส่วนที่แบบ ผมรู้สึกว่าผมต้องเอาไป recook อะ recook ก็คือเอาไปทอดใหม่นะครับ อืม อืม บ้านผมจะเป็นนะครับ เออ พรุ่งนี้เช้าครับ พรุ่งนี้เช้าที่นี่ก็จะประมาณเก้าองศา เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปซ้อมให้ดู อืม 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 เห็นแล้ว นี่ ส่วนมัน ส่วนอะไรนะ ไขมัน ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปรีคุก เดี๋ยวหั่นจะกินให้ดูก่อน อืม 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 อร่อยมากครับ ตรงนี้มันจะแข็ง และกินยาก อืม พี่ดูยังไงครับว่าเป็นตัวท็อปรองท็อปมาครับ อ๋อเลือกเลือกร้านที่ซื้อครับ น้องต้องกิน หิวเลยครับ Nike Superfly หกสีส้มตัวท็อป ปุ่ม อืมพอ recook แล้วอร่อยกว่าเดิมอีกนุ่มด้วย อืม อืม อันนี้คือส่วนที่เราไม่กินนะครับ มันเป็นมันเป็นมันนะครับ แล้วพอย่างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแข็งครับ กินก็ไม่อร่อยครับติดติดฟันเปล่าๆ <laughs> เราไม่กินเลยจะโยนทิ้ง เดี๋ยว แล้ว อืม อืม หมดแล้วแหละ อร่อยมากเลย ซอสมะเขือเทศ โอเค โอ้เย็นมาก แปดสิบคน ครับ สำหรับสเต็กในวันนี้ก็อร่อยมากครับ ขอบคุณที่ดูกันตั้งแต่เริ่ม เริ่มทอดสเต็กแล้วก็ย่างสเต็กนะครับ ผมก็กินหมดแล้วครับ <laughs> ไม่เหลือเลยครับ โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามกัน แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามีคลิปใหม่มาให้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรา sidekickzer และเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย